สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะมาแนะนำเว็บขุดเหรียญอ่าเหรียญ Trx นะครับเหรียญตอนนะฮะเออเหรียญทอนอะไรสักอย่างนะฮะ อ่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมเตรียมไว้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เว็บนี้นะฮะเป็นเว็บ HYIP นะครับไม่ใช่แนะนำไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ ต้องการที่จะลงทุนและรับความเสี่ยงในการลงทุนได้นะครับ อ่าความเสี่ยงสูงนะครับเป็นเว็บขุดนะเป็นเว็บปันผลเป็นเว็บ HYIP นะครับอ่าสำหรับใครที่ รู้แล้วตรงนี้นะฮะแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงได้นะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของตรงนี้นะฮะ อ่ามันจะแจกมา หนึ่งพัน เหรียญนะครับรู้สึกว่าถอนได้วันละ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนั้น การถอนเงินนะฮะยังไม่เคยถอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะฝากเงินเข้าไปก่อนครับส่วนคลิปถอนเดี๋ยวจะรีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เตรียมไว้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับไม่รู้ว่าจะได้วันละเท่าไหร่นะ บัญชีการเงิน น่าจะเป็นบัญชีการลงทุนนะฮะตัวนี้นะครับ อ่ะ copy ที่อยู่นะครับ อ่าแล้วผมก็จะโอนใน Binance เลยนะครับ สองร้อยตอนประมาณ เอ่อเท่าไหร่นะสองร้อยกว่าบาทนะหนึ่งร้อยตอนนะประมาณสองร้อยกว่าบาทครับ อ่ะแล้วนี่ก็ผมก็โอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรอเงินเข้านะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การเติมเงินเข้ามานะฮะ แล้วก็การ invest นะฮะตัวนี้จะเป็นการลงทุนนะครับ อ่าใส่จำนวน ในส่วนของเหรียญนะฮะ investment list ที่ผมโอนเข้ามาเมื่อกี้นี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ อ่าก็สิบเก้าเหรียญนะฮะโดนหักไปหนึ่งเหรียญนะครับ Daily Withdrawal Limit นะฮะ สามจุดสี่ นะครับ นะ สามจุดสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะถอนได้หนึ่งครั้งนะครับมันจะถอนได้วันละประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของยอดนะ อ่าเดี๋ยวจะมา investment นะฮะ Circle อ๋อเออทุกคนตอนผมเติมอ่ะเออมาเข้ามาในส่วนของ investment account แล้วนะครับไม่ใช่ financial account นะ ก็คือลงทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะรู้สึกเหมือนจะถอนเงินได้เลยนะครับนะ อ่าตัวนี้นะฮะ สามจุดสี่ นะครับเดี๋ยวผมจะลองถอนดูนะครับ อ่ะก็มาเอาเลขกระเป๋าที่ Binance นะครับ Trc ยี่สิบ นะ Main Wallet Financial อ่า Main Wallet นะฮะ ตัวนี้ที่มียอดนะ Withdraw ใส่ที่อยู่ไปนะครับ สามจุดสี่ห้าหก นะครับนะ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่รหัสสักครู่นะครับ อ่ะ ก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอดูว่าเงินเข้าจริงไหมครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ คำว่าแชร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นลิงก์เชิญเพื่อนนะฮะ ลิงก์เชิญเพื่อนของเรานะครับ ทีนี้ก็จะได้เงินจาก อ่า เพื่อนเติมเงินนะครับ สำหรับตัวนี้นะ อ่ะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอป อ๋อ เป็น เอ พี เค นะครับ ไม่ต้องโหลดก็ได้นะ เราก็ใช้เว็บนี่แหละครับเล่นเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของการสมัครด้วยนะครับ อ่า สำหรับการสมัครใส่ mobile phone อ่า mobile number นะฮะ ก็ใส่ตัวเลขได้เลยนะครับ ใส่ศูนย์นำหน้าได้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ หกหก บวกนะตัวนี้ นะ เป็น login password นะครับ แล้วก็ security password แล้วก็ invite code ตัวนี้ก็จะเป็น ถ้ากดจากลิงก์ผมก็จะเป็นโค้ดของผมนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น captcha นะฮะ เราก็แก้แล้วกด sign up ได้เลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับการสมัครนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าลงทุนตัวนี้ก็คือมันจะ เหมือนจะทำงานให้เองเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยอด Financial จะมาลงทุนตัวนี้ได้นะ Daily Rate เก้าจุดห้า นะฮะ หนึ่งวัน ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมก็ยังงงๆกับแอปเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ผมก็จะรอดูว่ามันจะเข้าจริงไหม หรือว่าจะเข้าตอนไหนนะครับ Basic Account Balance อ่ะ ตัวนี้บอกจำนวนที่เราเติมมาด้วยนะครับ นี่นะ Trx Deposit Investment นะฮะ อ่ะ แล้วก็สำหรับเหรียญที่ถอนมาเมื่อกี้นี้นะฮะ เข้ามาแล้วนะครับ สามจุด สามจุดสี่ห้าหก นะครับ นี่ก็จะเป็นการถอนต่อวันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ถอนได้หนึ่งครั้งนะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับยอดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ก็ลงทุนไป สองร้อยสี่สิบ กว่าบาท ได้คืนมาวันละ แปด บาทนะครับ ก็ไม่นานนะสำหรับการคืนทุนนะ อ่ะ ก็ใครจะลงต้องรับความเสี่ยงได้จริงๆนะครับ สำหรับแอปนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ